3 เหตุผลที่ทำให้บางคนแก่ช้าเร็วไม่เท่ากัน ข้อแรกเลยค่ะ นั่นคือความเครียด ความเครียดเดียการันตีได้เลยค่ะ ถ้าคุณเครียดบ่อยๆ เครียดสะสม คุณจะแก่เร็วขึ้นแน่นอน ข้อที่ 2 ให้ดูรอบเอวของคุณค่ะ ถ้าคุณมีรอบเอวถึง 32 นิ้ว มันจะไปทำให้เกิดความอักเสบในร่างกายมากขึ้น และคุณจะแก่เร็วขึ้นด้วยค่ะ ข้อที่ 3 ให้ดูอาหารจากที่คุณกิน ถ้าคุณกินอาหารแล้วไม่ได้ส่งเสริมสุขภาพคุณไปในทางที่ดีขึ้น เดียรับรองได้ว่าสุขภาพคุณจะแย่ลงค่ะ แล้วก็แก่ก่อนอายุ 60 ส่วนใครที่มีอายุ 20 กว่าๆ พอเดินขึ้นบันไดแล้วเหนื่อยเร็ว เพลียง่าย สาเหตุคือโคเอนไซม์ Q10 ลดลงค่ะ วิธีง่ายๆเลย คุณสามารถหาซื้อทานกินเองได้ในทุกๆเช้านะคะ เพราะมันจะทำให้คุณแก่ช้าลง และหัวใจแข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ หรือจะดื่มบอสซี่โกโก้ ตัวนี้เลยค่ะ มีโคเอนไซม์ Q10 คุณสามารถดื่มตอนเช้า เที่ยง เย็น หรือจะก่อนนอนก็ได้นะคะ เพราะในสารโกโก้นี้ช่วยทำให้คุณผ่อนคลาย ลดความเครียดลง และก็สามารถลดรอบเอวของคุณได้ด้วย แค่คุณดื่มก่อนมื้ออาหาร 15 นาที